สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ การสร้างใบงานออนไลน์นะครับที่มีลักษณะ Interactive นะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับในยุคของโควิดนี้นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ใบงานนี้ให้กับผู้เรียนนะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับใน อี พี ที่หนึ่งนี้นะครับผมจะพาท่านไปสมัครใช้งานกันก่อนนะครับ ชื่อเว็บที่เราจะเข้าไปสมัครชื่อว่า Live Worksheet ตามนี้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเปิด Google ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า Live Worksheet ได้เลยนะครับ L I V E นะครับแล้วก็ W O R K นะครับ Work มาแล้วนะครับเนี่ย Live Worksheet นะครับ จากนั้นเข้าไปที่เว็บนี้เลยครับ live worksheet dot com Interactive Worksheet Maker for All นะครับเราคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วนี่คือหน้าตาของเว็บเขานะครับ ซึ่งนะครับประกอบไปด้วยฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ Home About นะครับ This Site Interactive Worksheet นะครับ Make Interactive Worksheet นะครับ Make Interactive Workbook นะครับ แล้วก็จะมี Student Access นะครับ Teacher Access นะครับแล้วก็ Help นะครับอันนี้เป็นภาษานะครับ ทีนี้นะครับหน้าตาของเว็บไซต์เขาก็นะครับมีตัวอย่างนะครับใบงานที่เป็นลักษณะ Interactive นะครับแต่ตอนนี้นะครับเราจะยังไม่เข้าไปยุ่งนะครับเราจะเริ่มทำการสมัครครั้งแรกก่อนนะครับเพื่อใช้งาน วิธีการสมัครครั้งแรกนะครับมาตรงนี้เลยนะครับ Teacher Access นะครับขวามือบนตรงนี้นะครับให้เราคลิกลงไปนะครับมันก็จะมีเมนูคลี่ลงมาแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราทำการ Register ครับ คลิกไปที่ Register นะครับเพื่อทำการสมัครครับ พอคลิกที่ Register นะครับก็จะนำเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้เราป้อน username นะครับ username ลงไปนะครับว่าเราจะใช้ username อะไรนะครับ อ่ะผมก็จะลองใส่ username ถ้า username ที่มีคนใช้แล้วมันจะฟ้องนะครับมันจะบอกว่า username นี้ already นะครับมีคนใช้แล้วนะครับกรุณาเลือก user อื่นที่เป็น different นะครับที่ไม่ซ้ำกันพูดง่ายๆนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น user อ่ะใส่ตัวเลขลงไปไม่น่าจะซ้ำนะครับ จากนั้นใส่ password นะครับ password แนะนำให้นะครับประกอบด้วยนะครับนี่เขาแนะนำรอยไหมครับนี่มีจะต้องมีทั้งตัวอักษรตัวเลขตัวอักขระผสมกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราลองไปคิดดูนะครับว่าจะใส่คำว่าอะไรนะครับเอาสักแปดตัวคล้ายๆสมัครอีเมลทั่วไปนั่นแหละครับโอเคนะครับ ผมก็จะสมัครเลยนะครับ จากนั้นก็ทำนะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากรอก password แล้วก็ repeat password เหมือนกันทั้งสองจุดแล้วนะครับจากนั้นให้มากำหนดอีเมลของเราครับที่เราจะใช้นะครับ เมื่อเรากรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งครับ หรือจะ Copy วางก็ได้นะครับ ในส่วนของ อีเมลนะครับ ให้เหมือนกันทั้งสองช่องนี้นะครับ จากนั้น country นะครับ ให้เราคลิกนะครับ แล้วก็เลือกนะครับไทยนะฮะ Thailand โอเคนะครับ เจอ Thailand แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ คลิกเข้าไปครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถ้าขึ้นสีเขียวหมดทุกช่อง แสดงว่า username ใช้ได้ password โอเคผ่านนะครับ อีเมลถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาติ๊กตรงนี้ครับ I have read and accept the term of use นะครับ จากนั้นกดปุ่ม register ฝั่งนี้ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามากรอกตอนหลังก็ได้ เอาฝั่งซ้ายให้ครบก็พอนะครับ จากนั้นกดปุ่ม register ได้เลยครับ พอกดปุ่ม register เสร็จเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นนะครับ thank you นะครับ for your registration ขอบคุณนะครับ ที่คุณลงทะเบียนนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าให้เราไปเปิดอีเมลของเรานะครับ เพื่อทำการ activate นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องเปิดแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Gmail นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะมี welcome เห็นไหมครับ M A I L mail welcome to Live Worksheet นะครับ please activate your account นะครับ ให้เราคลิกเปิดอ่านจดหมายก่อนครับ จากนั้นเราจะเห็นลิงก์นี้ครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์นี้เลยครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับมาที่ Worksheet นะครับ Live Worksheet ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ Teacher Access อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำการล็อกอินเข้าใช้นะครับ คลิก ทีนี้เราก็ใส่ username หรืออีเมลเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะใส่อีเมลก็ได้ใส่ username ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่นะครับ username นะครับ แล้วก็ password นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาจดจำนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ คราวหน้าก็ให้มันจำ password เราไว้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ enter ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมีชื่อ username ของเราปรากฏอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตอนนี้การสมัครของเราผ่านเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใช้งานนะครับ และเราสามารถที่จะมากำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Account ของเราได้ โดยการคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วก็มาที่นะครับข้างล่างครับ My Account ครับ คลิกเข้าไปครับ เนี่ยเราก็มากำหนดเพิ่มเติมได้ เช่นนะครับ อัปโหลด your photo นะครับ สามารถที่จะเพิ่มรูปนะครับ เลือกไฟล์นะครับ มาเพิ่มรูปของเราเข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มรูปเข้าไปนะครับ เพิ่มรูปของเราเข้าไปนะครับอ่าส่วนผมเพิ่มรูปเข้าไป จากนั้นกดปุ่มอัปโหลด อ่าแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นสามารถที่จะ change username นะครับ change password ได้นะครับ change email นะครับ แล้วก็จะมีนะครับส่วนที่เราเรียกว่า key code นะครับ key code นี้นะครับจะใช้กรณีที่นักเรียนส่งงานนะครับ นักเรียนสามารถส่งงานให้คุณครูนะครับ อาจจะส่งมาที่อีเมลของคุณครูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือนักเรียนระบุแค่ key code ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น key code ตัวนี้เราจะเอาไว้แจ้งกับนักเรียนนะครับ เวลาที่นักเรียนส่งงานนะครับ สามารถที่จะเอา key code นี้ไปให้นักเรียนนะครับ จากนั้นนะครับฝั่งนี้นะครับเราจะใส่รายละเอียดก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ full name ชื่อเต็มของเรา Facebook เราอะไร Twitter Instagram นะครับ เว็บไซต์มีไหมวันเดือนปีเกิดนะครับ หรือข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากกรอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ากรอกแล้วก็ทำการ Save Change นะครับ อันนี้คือในส่วนของการสมัครและก็การกำหนดรายละเอียดใน Account นะครับ มีเพียงแค่นี้นะครับ สมัครไม่ยากนะครับ ยังไงก็ไปสมัครกันให้ผ่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันใน อี พี สอง ว่าเมื่อสมัครผ่านแล้วเราจะใช้งานยังไงนะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ